สวัสดีครับทุกท่านนะเรามาดูบรรยากาศการทำงานนะฮะของ นะครับพี่น้องชาวบ้านหลังจากทำการ พักรับประทานอาหารเนาะนะฮะ กำแพงด้านนี้ ก็ขัดแล้วนะทุกท่านสวยงามแล้ว รอแค่การมาทาสีนะครับ นะชาวบ้านก็มาช่วยกันขัดนะ ฝั่งนู้นนะฮะ ก็ขัดกันไปนะฮะร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะ นี่ฮะทุกท่านเดี๋ยวผมจะมาดูนะว่า ตอนนี้ ถึงไหนกันแล้วนะฮะสำหรับการทาสีนะครับ
เยอะที่นะ
นี่ฮะ
เนี่ยกูอันเนี้ยให้ป้อนกูเนาะ เนี่ยกู เฮ็ดหลายจน
เสียม
ก็ลอง
เสียมจะหลุดเนาะ
ดังตะลอง มันนี่ฮอดนี่บ่มันนี่บ่
ฮะ
ฮอดนี่บ่ นั่งเลยแล้วแต่ละเตี้ยละเตี้ยเธอหมออยู่ให้ให้ขัดหน่อยดิ
ฮอตเอา
ให้ขัดอะไรไม่รู้นะแม่อะไร
คัดเออ
มื้ออื่นมาอีกบอกค่ะ
จังว่าด้วยครับเห็นว่าทีมช่างเพิ่น ไปงานเพิ่นแล้วได้บัดนี้
งานใด
งานเมาเพิ่นนั่นแล้วครับ
โอ้ โอ้คือว่าอะไรว่างมันจะไหน
ครับเขาว่างมือว่านกับมือนี้
เรียนแม่พูดได้ซะหน่อยนะไอ้พูดเตี้ยอะไรก็เตี้ยนะเรียนป้าอะไร
เพราะว่าตั้ง ตั้งแต่หยุดปีใหม่นะเพิ่นก็
อะไรป้าโยกเงี้ยอะไร
ครับ เขาก็เริ่มงานแล้วบาดนี้ เป็นหยังมัน
ยักยักนะ
มันมีสีมีหยังก็เจ้าก็ปะไว้ให้เฮา ผู้ใดว่างเฮาก็ทาเอานะบาดนี้นะเออ
พวกพวกเขาหน่อยสิค่ะ
เออ <laughs> บาดนี้เฮาก็ทาเอาแล้วบาดนี้
นายช่างหันกับเพิ่นเป็นได้หันไหน
บ่แน่มีแต่ผู้เป็นเบิดแล้วก็แล้วนะเนาะ
เออ เป็นหมด โอ้คำโปะโปะใส่ดอก
อ่าแม่นบ่ยาย ยางหยังสันทาสีเนาะ
มานั่งลาไม่ได้ยากลา
คือเฮาทาปากแต่งหน้านี่นะเนาะเออนี่
มานั่งใครจะปัดแบบใดเขาก็ปัดมาใส่แก้มมันนะ
เออแม่น
อันนี้ก็ไม่เรียกนะใส่ กระเพงนะ
<laughs> เออเอาโอ้เสียงยังเนาะทางโน้นเดียวผมไปดูเสียงด้านโน้นก่อน
ทอดเข้าไปเลย
โอ้ยนะฮะก็ สาธุบุญนำเด้อ ให้งาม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 เด้อ บู้งามทางจิตใจงามทางหน้าตาก็สาธุสาธุ เอาส่วนสีนี่ มาถึงตรงนี้แล้วนะทุกท่าน นี่สีมาถึงนี่แล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ช่างสีมาถึงนี่แล้ว เอ้ย
ไม่ช่างดูบอกเลย
บ่ เสียงหิวหิวฮ่าบ่แม่นเมาสี ถ้า ทาไปทามาเริ่มเมาเลยเมาสี อือ
โอ้โหไม่ได้แล้วพูดเยอะเดี๋ยวหมอผ่าตัดนะ
ผ่าตัดอะไรเหรอ
อ้าวผ่าตัดอวัยวะเพศ
<laughs>
กัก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 
<laughs>
กักไป
เออ เอาไม่สร้างสร้างสี <laughs> อ่ะ หลังจากทำงานอย่าเครียดไปทำงานไปสนุกไป นะเอาเนี่ยสีถึงนี้แล้วนะทุกท่านสีฮอดนี้แล้ว โน่น
พี่ลม
โน่นสินี่เดี๋ยวผมมาดู
แม่เอาล่างไปนะ
ทางนี้ก็
เอาแม่ล่องแม่
เห็นไหมไล่เก็บ นะครับไล่เก็บไล่ทากัน คือรอบนอกนะครับกำแพงวัดเนี่ย พยายามเอาส่วนที่ อ่าเป็นหน้าเป็นตา ให้สวยงามที่สุดด้านนอกเนาะนะครับ ส่วนด้านในเราก็ ชาวบ้านชาวช่องเขาว่างก็ค่อยว่ากันนะฮะนี่ เป็นแนวใดย่าย
ขอโทษเลยค่ะ
มึนอยู่บ่เมาอยู่บ่
โอ้ยอยากเมาเลย เมาก็มีแห้งเลยเพราะว่ามาได้เฮ็ดบุญ
<laughs> โอ้แม่นอยู่ดอกเออ
ครับ
เมาอยู่แต่ก็พอทนได้เนาะ
ทนได้ครับสีทนได้ครับ
เออ เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังท่านเอ้ย
ครับ ครับผม
ครับครับครับทำงานต่อก่อนนะครับ
จ้าอ้าวนี่ เขาย้ายมาฝั่งนี้เลยนะฮะสีน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ไอ้ นะครับว่าฝั่งนู้นสีด้านไปถึงไหนกันถึงไหนตรงนี้ก็ กำลังทารอบแรกยาวเฟื้อยไปถึงนู้น
คุณลูกเอ้ยมีแต่วัยหกสิบเลยมาทำงานวันนี้
เนาะ ฮะ บ่อ๋อนี่ละ
ในในในไม่มีข่าว มีแต่วัยวัยวัยแจ๋วๆเลยทำงานนี่
นี่ ไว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 ทำงานทั้งนั้นเนาะ
จ้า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 
<laughs> อ่ะ
ครับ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 
ให้ดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตอ่าฝั่งที่มันเสร็จเนาะว่าเป็นยังไงนะทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวับ
ครับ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 ไปเลยครับ
นี่ฮะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เสร็จแล้วทุกท่าน นี่มีการขอบตรงเท้าตรงพื้น นะครับทุกท่านมีการขอบตรงพื้นเนาะ สวยงามเลยนะฮะสีสันสวยงามเลย นี่ครับด้านนี้ก็ เก็บรายละเอียดกันนะครับ ตรงไหนที่ยังเป็นรงเป็นรอยนะฮะเพิ่นก็ กันขอบกันสีให้มันสวยงามนะฮะ โน่นนะก็เหลือ ก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้แค่เก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับการ ทาสีกำแพงวัดทุกท่านโอ้ สวยงามมากเลยนะฮะ เป็นได้สร้าง
รายละเอียด
เก็บรายละเอียดมันวะ เออ ดูมุมกว้างๆ มุมกว้างกำแพงนะครับด้านนอกวัด ด้านที่ทาสีเลี้ยวเนาะ สวยงามนะทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่านี่ทุกท่านหลังจาก ทำงานมาเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะฮะ ว่าตอนนี้ งาน เสร็จไปถึงไหนแล้วเนาะนะครับ เอาเฉพาะด้านหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะทุกท่าน นะครับสวยงาม ยาวด้านนู้นเลยฮะถึงนู่นเลยนะครับ นี่ฮะทุกท่าน นี่ก็ทีทีมช่างนี้จะได้ขี่รถอ้อมนะไปทาสี <laughs> มันไกลกัน นะมันไกลกันนะ นี่ฮะ อัปเดตงานล่าสุดแล้วกันนะทุกท่าน ว่างานถึงไหนแล้วนะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนะ ก็ถือว่างานได้เยอะนะฮะวันนี้นะด้านหน้านี่คือเกือบ เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือด้านข้างด้านนู้นเนาะ ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ สาธุบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับที่ นะครับมาร่วมนะครับทาสีกำแพงวัดในครั้งนี้นะฮะขอให้ได้บุญกุศลทุกๆท่านนะครับ ทั้งตัวท่านและครอบครัวรวมถึง ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะก็ขอให้รับ ศีลรับพรรับกุศลไปด้วยกันเด้อนะครับสาธุนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ